เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะค่อยๆอธิบายไปนะครับว่า ด่านที่สำคัญสำคัญเนี่ยมันจะอยู่ที่ไหนบ้าง แล้วก็มีเทคนิคยังไงในการผ่าน ส่วนด่านที่ผู้เล่นเนี่ยสามารถที่จะสู้ไปได้เองเลย โดยไม่มีเทคนิคพิเศษมีแค่ เขาเรียกว่าสู้ธรรมดาครับผ่านได้เนี่ยผมก็จะไปเร็วๆเลย ส่วนด่านไหนเนี่ยที่สำคัญเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตรงไหนจะต้องมีลำดับในการจัดการกับ NPC ยังไงบ้าง ตอนนี้ผมก็ได้ปาร์ตี้แล้วนะครับ ตอนนี้ในปาร์ตี้เนี่ยก็ มีครบแล้ว5คนนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ ตั้งกุนซือไว้สำหรับคนที่ ในทีมเนี่ยมี INT สูงๆนะครับ เอาไว้เพื่อให้มัน regenerate นะครับ HP และ SP ของเรา ระหว่างนี้นะครับ ผมย้ำอีกทีหนึ่งก็คือด่านไหนที่ผ่านได้ไม่ยากนะครับ ผมก็จะไม่บรรยายอะไร แต่ว่า จะบรรยายในเฉพาะด่านที่มีเงื่อนไขพิเศษพิเศษเท่านั้นนะครับ เราไปเริ่มกันเลยครับ ด่านนี้ไม่ยากครับ ผ่านแล้วก็ใช้ท่า skill หมู่แล้วก็จบได้เลย อันนี้ที่ผมทำให้ดูเนี่ยเป็นเพราะว่าตัวละครนะผม ค่อนข้างเลเวลสูงแล้วนะครับ เป็นตัวละครจุติ2เพราะฉะนั้นมันก็จะค่อนข้างง่าย แต่ถ้าผู้เล่นใหม่มาก็ ถือว่าไม่ยากก็ยังไม่ยากนะครับ ยังเล่นได้ง่ายอยู่ 5-1 ในแต่ละชั้นของหอนกยูงนะครับ มันจะ แบ่งออกเป็น 3 ด่านนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาพวกเราเรียกชั้นเนี่ยเราเรียกชั้น ด้วยตัวอย่างเช่นแบบ 9-1 9-2 หรือว่า 9-3 นะครับ จะสังเกตว่าเวลาขึ้นหอเนี่ยทำไมเขาจะเอาตัวกลางเนี่ยตอนนี้ตัวละครผมเป็นจุติ2เนี่ยเราจะเริ่มมีอาชีพแล้ว ของผมเนี่ยจะเป็นอาชีพกุนซือครับข้อดีของมันก็คือเวลาที่เราเป็นหัวตี้เนี่ยเวลากุนซือเนี่ยเป็นหัวตี้เนี่ย มันจะมีโบนัส passive ให้กับ ตัวละครของเราที่เป็นสายเวทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเวทโจมตีเดี่ยวหรือว่าเวทกลุ่มที่ไม่ combo นะครับจะเพิ่ม damage ขึ้นไปแล้วก็ สามารถที่จะ ลด damage ความเสียหายที่เกิดจากการแพ้ธาตุของจากฝั่งตรงข้ามได้นะครับ แต่ข้อเสียของกุนซือเนี่ยคือ จะมีเลือดที่น้อยกว่าอาชีพอื่นๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยกุนซือเนี่ยมันจะมี2อย่างคือเรา sup ตัวเองหรือไม่ก็ต้องหาเพื่อนๆในทีมเนี่ยที่มีความสามารถในการ support ตัวเราเนี่ย ด้วยนะครับ โดยหลักๆแล้วเนี่ยเขาจะ นิยมให้หัวตี้เนี่ยจะเป็น ไม่จอมทัพกุนซือเพราะว่าทั้งสองอาชีพนี้จะมี passive ที่สนับสนุนให้ทั้งปาร์ตี้เนี่ยมีพลังโจมตีที่สูงขึ้น เดี๋ยวเราไปเรื่อยๆนะครับให้ ด่านนี้ก็ยังไม่มีความยากอะไรนะครับถ้ามีเคล็ดลับอีกนิดนึงสำหรับ NPC ในนี้เนี่ยเราสามารถใช้ ผมเข้าใจว่าเราเอาตัวข้าวปั้นเนี่ยมาโดดจับได้นะครับ ถ้าตัวไหนที่ หายากๆตามด่านเนี่ยเราสามารถเข้ามาจับในนี้ได้เลย ก็สำหรับในหอนะครับนกยูงเนี่ยในช่วงขั้นต้นนะครับถ้ายังจำในสมัย PC ได้เนี่ยปกติแล้วเนี่ยเริ่มต้นมาเนี่ยเขาจะอยู่ที่เราจะมีทั้งหมด10ชั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเรามาเริ่มที่ ความยากของมันจะเริ่มประมาณชั้นที่9เนี่ยครับที่จะเริ่มมี NPC ที่เรียกว่าเป็นเทพๆนะครับเริ่มมาแล้ว จุดสังเกตเห็นไหมครับว่าเขาจะเลเวลเนี่ยฉีกแล้วก็มี HP ที่เยอะกว่า NPC ทั่วไป จะเป็นช้างเอ๋อนะครับหรือว่าหวีฟูพวกนี้คือ NPC พิเศษนะครับ ซึ่งใน ด่าน 9-1 เนี่ยจริงๆก็ยังไม่ได้ยากอะไรสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับคือหลักๆคือเราต้อง ก็ค่อยๆเคลียร์ตัวขุนพลเนี่ยที่เลือดน้อยๆก่อนนะครับแล้วก็เอาตัวหยุดเนี่ยแช่พวกหวีฟูกับช้างเอ๋อเอาไว้นะครับเพราะว่าผ่านได้ง่ายๆ ทีนี้ความยากเนี่ยมันจะเริ่มที่ ด่าน 9-2 นะครับสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยมันจะค่อนข้างยากเพราะว่า 9-2 เนี่ย ตัว NPC ที่เราจะสู้ด้วยเนี่ย เขาจะมี skill อัญเชิญลมซึ่งเป็น เหมือนของเบ้งอะครับทำให้เราเนี่ยยกลอยแล้วก็ความเร็วของเขาเนี่ยมันจะอยู่ที่ 300 ความเร็วของ NPC มันจะทำให้ถ้าเราไม่มีคนที่มี skill อย่างน้ำแข็งปิดคุมเนี่ยจับหรือว่าหยุดเขาเนี่ย มันจะทำให้ ผ่านค่อนข้างยากนะครับเดี๋ยวเราไปดูเลย นี่ครับNPC ตำแหน่งที่ 5 นะครับ ตัวนี้โจโกงเนี่ยเป็น NPC ตัวแรกที่เราจะต้องทำการหยุดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเป็นไปได้เนี่ยในตี้เนี่ยจะต้อง จัดการกับโจโกงให้เร็วที่สุด เพราะว่า NPC ที่เหลือตัวอื่นเนี่ยจะไม่ค่อยมีอะไรเป็นพิเศษอย่างเช่นวัวโตเนี่ยยิงแรงนะครับ มี skill ไฟแคสสมาธิแต่ว่า ไม่มี skill หยุดเพราะฉะนั้นผมมองว่ายังไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่น่ากลัวคือเซียนที่มี skill กระจกลม นะครับเพราะฉะนั้นหลักๆเนี่ย เราพุ่งความสนใจไปที่โจโกงก่อนคือเราจะต้องแช่โจโกงให้ติดนะครับในด่านนี้ เพื่อการันตีว่าเราจะปลอดภัยจากการถูกอัญเชิญ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับเพื่อนในทีมที่ มีหน้าที่นี่ ในการ support เนี่ยต้องใช้ skill พวกขยายร่างอะไรต่างๆเนี่ย ช่วยนะครับเพื่อเพิ่มพลังโจมตีเพื่อให้เราสามารถปิด งานกับโจกงให้เร็วที่สุด ซึ่งถ้าในตี้เนี่ยมี เรามีขุนพลเป็นเล่าปี่จุติหนึ่งนะครับ ข้อดีมันคือเราจะผ่านได้ง่ายด้วยเพราะว่า เจ้าเล่าปี่เนี่ยมันจะมี skill พิเศษตรงที่ว่าแล้วเขาสามารถที่จะ debuff นะครับฝั่งตรงข้ามให้ลดความเร็วแล้วลดความแม่นยำลงไปด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย ต่อให้หลุดโจกงหลุดออกมา เวลาโจกงอัญเชิญเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะทำให้ skill เนี่ย miss ค่อนข้างสูงเลย จบแล้วครับถ้าเราจัดการกับโจกงได้แล้วเนี่ยตัวต่อมาเนี่ยเราจะสามารถเลือกจัดการกับ หัวโตหรือเซียนก่อนได้ทันที อีกอย่างหนึ่งของ skill เล่าปี่นะครับก็คือเล่าปี่เนี่ยสามารถ buff ให้ฝั่งเดียวกันเองได้แล้วก็เพิ่ม damage ได้อีก 1.5 แล้วเป็น skill ที่ไม่ทับกับ skill ขยายร่างของธาตุลมเพราะฉะนั้นเนี่ยบรรดาขุนพลที่เป็นของเราเนี่ยจะสามารถทำ damage ได้ทวีคูณสูงมากเลย ผ่านแล้วครับ ด่าน 9-2 ซึ่งเป็นด่านที่ยากที่สุดในมุมมองของผมในช่วงแรกนะครับของ10ด่านแรก ทีนี้เดี๋ยวผมก็จะเปลี่ยนขุนพลเอาริโภคมา ด่าน 9-3 ครับขุนพลที่เราจะจัดการก่อนคือตัวแรกคือสุมาอี้นะครับ แล้วก็ ให้พุ่ง damage ลงไปที่สุมาอี้เลย แล้วก็ตัวจับนะครับให้จับจั่วฉือซึ่ง NPC หมายเลข6ตัวนี้ครับที่มี เพราะจั่วฉือเนี่ยจะมี skill จับนะครับมีน้ำแข็งปิดคุมด้วยเราจึงต้องจัดการมัน ส่วนผู้นพการเนี่ย ไม่ต้องกังวลใจเท่าไหร่ครับไม่ค่อยมี skill พิเศษ เหตุผลที่เราต้องกำจัดสุมาอี้ก่อนเพราะว่าสุมาอี้เนี่ยมี skill อัญเชิญดิน มันจะทำให้ เราเนี่ยโจมตีมิดแล้วก็ผิดพลาดนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาจัดการตัวที่ เหลือได้เลย สำหรับด่านนี้สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับที่เพิ่งตัวละครอาจจะเลเวลไม่สูงเนี่ย แนะนำว่าถ้าเป็นธาตุลมเนี่ยให้ใส่ skill ป้องกันให้กับตัวเองนะครับ พวก buff หรือว่าหลบหลีกเพราะว่าขุนพลธาตุไฟในนี้จะตีแรงมาก แต่ถ้าในทีมมีธาตุดินก็ขอ skill ม่านเขาเลยบอกว่าช่วยม่านทีเพราะว่า ไม่งั้นเนี่ยเราโอกาสที่จะปลิวกลับเมืองเนี่ยค่อนข้างสูง เราไปกันไวๆนะครับ มาถึงชั้นที่10แล้วครับ ในชั้นที่10เนี่ย NPC ที่เราจะจัดการนะครับเป็นตัวแรกเนี่ยหลักๆก็คือโจไทเพราะว่าโจไทเนี่ยจะมี skill น้ำแข็งปิดคุม3เป้า นะครับ ส่วนตัวที่เราจะต้องแช่ก็คือเพราะฉะนั้นจะมี3ตัวคือมีโจไทมีซุนหวนแล้วก็มีหวีจี หวีจีเนี่ยจะมี skill สลาย เราเลยต้องจัดการมันเป็นระดับต้นๆเหมือนกัน ไม่งั้นเนี่ยตัวเราต่อให้เราแช่นะครับแช่แข็งฝั่งตรงข้ามไว้ มันก็จะสลาย นะครับ ในทีมเราก็จะมีนะครับเห็นไหมจับวีจี เห็นไหมลกซุน <laughs> ช่วยสลาย อันนี้จะเป็นลำดับนะครับคือจัดการกับโจไทนะครับซุนหวนลกซุนแล้วก็มาหวีจีนะครับ สำหรับในทีมเนี่ยสิ่งที่ผมแนะนำก็คือ พยายามเซตทีมให้มีหน้าที่ชัดเจนก็คือ คนไหนเป็นตัวทำ damage ตัวไหนเป็นตัว sup นะครับอย่างน้ำเนี่ย sup เนี่ยจะมีหน้าที่คือหลักคือชุบ heal แล้วก็บางคนเนี่ยเล่นเป็นสามารถ apply ตัวเองให้เป็นมีความสามารถในการแช่ด้วยนะครับแช่แข็งก็คือหยุดฝั่งตรงข้ามนะครับ ส่วนดินเนี่ยหลักๆหน้าที่จะเป็น support ในด้านป้องกันให้เพื่อนๆนะครับไม่ว่าเป็น skill ม่าน skill กระจกแล้วก็กระจกทอง ซึ่งเป็น skill ป้องกันสถานะนะครับแล้วก็สะท้อนสถานะกลับไปด้วย อีกอันนึงคือธาตุลมครับถ้าไม่ใช่สายโจมตีทำ damage เนี่ยที่เขาจะทำก็คือ เล่นมาทางสายการขยายร่างนะครับ สำหรับด่านนี้นะครับ 10-3 เนี่ย สิ่งที่เราจะ จัดการก็คือตัวของเบ้งก่อนเป็นอันดับแรกนะครับเพราะว่ามีอัญเชิญลม ก็จำไว้นะครับว่าเจอของเบ้งฆ่าของเบ้งก่อน อันนี้ตัวป่วนสุดละ ซึ่งสังเกตว่าของเบ้งเนี่ยเลือดจะน้อยด้วยเพราะฉะนั้นเราจึงต้องเลือกจัดการก่อนนะครับ หลังจากเราจัดการกับผงเบ้งได้แล้วนะครับ NPC ตัวต่อไปที่เราต้องจัดการก็คือเป้ยวงซึ่งจะมี skill ลมยกนะครับ สังเกตว่าแนวทางที่ผมแนะนำจะเป็นลักษณะของการที่เราจะจัดการกับ NPC ที่มี skill ความสามารถในด้านของการหยุด ฝั่งเราให้ได้ก่อน เพราะว่าตัว damage เนี่ยถ้าทีมเรามีน้ำ heal น้ำ sup อยู่แล้วเนี่ยเราไม่ค่อยกลัว นะครับเราสามารถที่จะชุบหรือ heal สู้ได้ ยิ่งถ้าเราในปาร์ตี้ผมเนี่ยจะมีธาตุดินอยู่เนี่ยเรามี skill อย่าง ม่านหรือกระจกเนี่ยป้องกัน damage ได้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งเหล่านี้จะเราจึงไม่ค่อยกลัว skill damage เท่าไหร่เราจะกลัว พวกบรรดา NPC ที่มี skill หยุดหรือจับนะครับมากกว่า เพราะโดยพื้นฐานของ NPC เหล่านี้ stat ค่าปัญญาค่า ความสามารถเขาจะสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเขาใช้ skill มีโอกาสสูงมากที่เขาจะประสบความสำเร็จในการหยุดจับเรานะครับ ในด่าน 10-3 ด่านนี้ครับสิ่งสำคัญก็คือขุนพลสีแดง2ตัวนี้เราห้ามโจมตีนะครับเราต้องปล่อยมันไว้ เราต้องจัดการ NPC ตัวแรกนะครับก็คือต่างโต๊ะ เพราะว่าในทั้งหมดที่ยืนอยู่ตอนนี้ ต่างโต๊ะจะเป็นตัวที่มีอัญเชิญนะครับ แล้วก็ส่วนลิโป้เนี่ยไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ลิโป้หลากสีเนี่ยเราไล่โจมตีตามธาตุได้เลย แต่ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ผมแนะนำว่าเราต้องเว้นนะครับขุนพลเซียนผี2ตัวนี้เราไม่จัดการ เราเก็บไว้ หลังจากฆ่าต่างโต๊ะได้แล้วเนี่ยเป้าหมายต่อไปเนี่ยก็จะเป็น เตียวเซียน แล้วก็มาเป็นเซียนหนันหัวกับเทพมันดอน อันนี้จัดการก่อน พูดง่ายๆว่าเราจัดการโจมตีตาม ตัวรอบๆนะครับของ NPC ทั้งหลายเนี่ยให้หมดเลย ยกเว้นตัวขุนพลเพี้ยนผี เหตุผลว่าทำไม เพราะว่า2ตัวนี้เนี่ยหลังจากถ้ามันตายเนี่ยมันจะมี NPC โผล่มาเพิ่มนะครับ ซึ่ง มันจะค่อนข้างเก่งสำหรับผู้เล่นใหม่ก็คือ เทพดาวเหนือกับเทพดาวใต้นะครับ เดี๋ยวไปดู ทีนี้เทพดาวเหนือกับเทพดาวใต้เนี่ยมันมีทีเด็ดอยู่ตรงที่ว่าเขาจะมี skill ทำให้ สับสนนะครับ แล้วก็ skill เรียกว่าลมยก3เป้า ซึ่งไอ้ skill สับสนเนี่ยตัวทีเด็ดเลย เพราะว่า <laughs> มันจะให้ถ้าฝั่งเรามีตัวตีแรงอย่างเช่นลิโป้ชูโร่เนี่ยฮะ แล้วถ้ามันติดสับสนขึ้นมาเนี่ยหันมาตีพวกเดียวกันเองเนี่ย ก็คือเราก็จะเจ็บหนักเหมือนกัน ดังนั้นเราจึงต้องพยายามคุมให้ด่านนี้นะครับ ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ย เรามักจะคุมให้เขาเนี่ยออกมาทีละตัว เพื่อเราจะได้ลุมฆ่านะครับ แต่เนื่องจากที่ตี้ผมเก่งแล้วนะครับ อันนี้จะเราทำเป็นตัวอย่างให้ดู <laughs> นะครับ มันก็ไม่ยากนะที่จะจัดการ พอเราเลเวลสูงปุ๊บเนี่ยมันง่ายแล้ว แต่ถ้าให้เลือกนะครับว่าระหว่างเทพดาวใต้กับเทพดาวเหนือเราจะจัดการใครก่อนนะผมแนะนำให้จัดการเทพดาวใต้ก่อน นะครับ แต่นี่อย่างที่บอกครับว่ามันมี item อยู่ชิ้นหนึ่งนะครับ ที่เราต้องเอาขึ้นหอมาเนี่ยแล้วเราจะมีโอกาสได้นะครับ ก็คือเรียกว่าตาสงบจิตนี่คือหนึ่งใน item ที่เราขึ้นมาเราจำเป็นต้องขึ้นหอแล้วเข้ามาหานะครับ เพราะว่ามันมี drop อยู่แค่ที่นี่ จากการผ่านด่านนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู ทำไมผมถึงบอก item นี้มันสำคัญเพราะว่าในการผจญภัยใน TS Online เนี่ย skill หนึ่งที่น่ากลัวมากคือ skill สับสนทำให้ติดสับสนเนี่ย ซึ่งถ้าเรามีตาสงบจิตเนี่ยเราจะสามารถป้องกันโอกาสที่จะติดสถานะสับสนเนี่ยได้ 100% เลย ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเวลาเราผ่านด่านเนี้ยด่านชั้น10นะครับหอทดสอบขั้น10เนี่ย เวลาตอนช่วง4ทุ่มตอนที่เขาประกาศผลรางวัลเนี่ยมันจะมีโอกาสครับว่า เราจะได้ของรางวัลเป็นอะไร เนี่ยครับพอเราขึ้นมาถึงชั้น10ปุ๊บยอดหอทดสอบนะครับ เดี๋ยวถ้าเราผ่านด่านนี้สิ่งที่เรากำลังมาตามหาก็คือไอเทมชิ้นนี้ครับ ตาสงบจิต เมื่อใส่แล้วจะสามารถป้องกัน skill สับสนวุ่นวายนี่แหละครับที่เรามาหาเพราะฉะนั้น ไอ้ดาดฟ้านี่แหละครับเป็นสิ่งที่อันแรกไอเทมชิ้นแรกที่เรามาตามหา ซึ่งผมจะบอกว่าโอกาสออกมันค่อนข้างน้อยมากอะบางคนเล่นมาถึงตอนนี้ปีหนึ่งเนี่ย ยังไม่มีใส่กันเลยนะครับ ตัวพอดีตัวผมค่อนข้างโชคดีอะผมได้มา 4-5 อันแล้วอะ อันนี้ดาดฟ้าครับรวมดาวครับตัวเทพเพราะฉะนั้นสิ่งแรกนะครับรวมดาวตัวเทพเราต้องจัดการของเบ้งก่อน ตามสูตรนะครับแล้วก็ skill จับเนี่ยเขาจะพยายามจะจัดการกับ ซูมาอี้ลกซุนนะครับจะต้องถูกแช่ หรือถ้ามีเล่าปีเนี่ยครับก็เล่าปีเนี่ย สาบตำแหน่งเห็นไหมครับเนี่ยตอนนี้ตัว sup เราติดสับสนไปแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะลำบากแล้วไม่มีตัวที่จะคอยสลายนะครับ ซึ่งสับสนนี่ก็3ตาเพราะฉะนั้นช่วง3ตานี้เนี่ยเราจะไม่มีคนฮิวเลย จริงๆแล้วเพราะฉะนั้นตัวแรกนะครับอันนี้ผมผิดพลาดด้วยตอนแรกเราต้องอาจจะต้อง ป้องกันอย่างสมมติยกตัวอย่างเช่น skill กระจกทองเนี่ยมันมีความสามารถในการป้องกันเนี่ยผมก็ต้องมาใส่ต้องป้องกันตัวเอง จัดการกับซูมาอี้นะครับ <laughs> ลืม อันนี้เพื่อนไม่รู้กันนะเขามาขยายร่างให้เลยใส่กระจกทองไม่ได้ NPC ตัวต่อไปครับที่เราต้องเคลียร์เลยก็คือตัวลกซุนรีบเคลียร์ให้จบไปนะครับ กับ ถ้าเป็นไปได้แล้วค่อยไล่เก็บเทพนะครับ ทำไมเราต้องเคลียร์ลกซุนก่อนเพราะว่า ลกซุนมันมีสลายเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะทำอะไรลงไปเนี่ยมันก็ คอยแก้สถานะให้มันก็จะค่อนข้าง เรียกว่าทำไปเสียเปล่ามันต้องจัดการเพราะฉะนั้นหลังจากจัดการกับ4เทพไปแล้วนะครับ4กุนซือเนี่ย เราจึงหันมาจัดการกับเทพดาวใต้นะครับ แล้วก็ให้ในตี้เนี่ยครับคอยหยุดตัวเซียนกับกามเทพไว้เพราะว่า skill ธาตุลมมันจะ มีกระจกลมนะครับซึ่งสะท้อน damage ก่อนไปถึงเทพดาวใต้ครับลืมไปทารกเซียนน้อยครับ จัดการทารกเซียนน้อยก่อน ตามลำดับนะ4ตัวเทพเสร็จปุ๊บให้หันมาจัดการกับทารกเซียนน้อยที่เพิ่งเกิดนะครับ เพราะว่าทารกเซียนน้อยเนี่ยจะมี skill ต้นไม้จับ ซึ่งเป็น skill หยุดเหมือนกัน เราจึงต้องจัดการมันก่อนนะครับ หลังจากจัดการกับทารกเซียนน้อยได้แล้วเนี่ยเราก็มาเริ่มที่จะโจมตีเทพดาวใต้เงานะครับ จัดการจำไว้ว่าให้หลักการก็คือให้จัดการกับตัวที่มี skill สับสนก่อนนะครับ หลังจากเราจบกับตัวเทพดาวใต้เงานะครับ ให้เราลง damage มาต่อที่ตัวเทพดาวเหนือเลย ซึ่งจังหวะนี้นะครับ เล่าปี่นะครับคุณพลเล่าปี่ในทีมเราเนี่ยก็จะเริ่มไล่ buff ทำ damage เพื่อ boost damage ในทีมขึ้นมา ก็จะไม่ค่อยยากแล้วครับพอหลังจากนี้ หลังจากที่ตัวในทีมเราที่มีหน้าที่ในการหยุดนะครับ มีใช้ skill พวกน้ำแข็งปิดคลุมเนี่ย จับเป้าหมายฝั่งตรงข้ามได้หมดแล้วเนี่ยก็จะง่ายแล้วเราก็เป็นการเรียกว่าตีฝ่ายเดียว เห็นไหมครับว่าอย่างตัวละครอย่างเพื่อนในทีมเนี่ยอย่างที่เป็นธาตุลมเนี่ย ต่อให้เขาเป็นตัวละครในช่วง ยังไม่จุตินะครับ แต่ก็สามารถขึ้นมาสู้กับวันนี้ได้ เพราะว่าหน้าที่หลักๆของเขาไม่ได้ทำ damage แต่ว่าเป็นการในที่นี้ถูกออกแบบมาคือ damage เนี่ยจะเป็นตัวขุน4ตัวข้างหน้า แล้วก็ ตัวกลางที่เป็นกุนซือนะครับจริงกุนซือเนี่ยทั้ง damage ด้วยและ support ด้วยนะครับ ก็คือตัวผมอะ แต่ที่เหลือเนี่ยสองฝั่งนะครับ ไม่ว่าเป็นตัวที่ชื่อตัวธาตุลมกับธาตุดินที่อยู่ ที่ชื่อลมพัดชายเลกับชายใหญ่เนี่ยเขาเป็นตัวละครที่เขาบิวมาเพื่อเป็นตัว support นะครับ แล้วก็ ทำความไว เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะไม่หน้าที่หลักๆก็คือเขาจะทำใส่ skill ที่เอาไว้ปรับเปลี่ยนตามสถานะนะครับ อย่างเช่น เพื่อนในทีมเลือดน้อยปุ๊บเขาจะเปลี่ยนมาใส่ม่านก่อน แต่ถ้าเพื่อนในทีม HP ยังสูงเนี่ยเขาจะเปลี่ยนมาเพิ่ม buff damage ให้กับในทีม ซึ่ง skill ขยายร่างนะครับมัน buff damage ได้เกือบเท่าหนึ่งเลยนะครับ ก็จะเข้าสู่ฉากในเรื่องนิดนึง เขาก็บอกว่ายินดีด้วยนะครับผ่านหอทดสอบท่านจะไปถึงชั้นต่อไป ซึ่งหลังจากพอผ่านหอทดสอบนะครับในมุดตรงนี้เนี่ยปกติเราจะเรียกว่าชั้นดาดฟ้าเนี่ย ถ้าเราจะไปต่อนะครับเราก็กดกับ NPC คุยกับต้าเฉียว เนี่ยครับปรากฏว่าเจ้าชายมังกรเนี่ยอยากจะได้ต้าเฉียวว่าเป็นภรรยาก็ลักพาตัวกันไปต่ออีกรอบหนึ่ง ปั๊บ เหนื่อยเราก็ ท่านเทพก็จะถามว่าเราจะไปต่ออีกไหมก็ไปครับ